สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ FC ค่ะ วันนี้มาดูคุมพันจะผัดผักคันจองสมุนไพรค่ะ FC ค่ะ ตำพริกกระเทียมข่าตะไคร้ โขลกพอหยาบๆค่ะนี่ค่ะ จะผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ FC ค่ะ แซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะเมื่อนี้ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ โขลกพริกกระเทียมข่าตะไคร้ค่ะนี่ค่ะ โขลกพอหยาบๆบุบๆนี่แล้วค่ะพี่น้อง นี่แค่นี้ก็พอแล้วจ้าไปดูการผัดเลยค่ะ มาดูค่ะ FC ค่ะ ผัดผักคันจองสมุนไพรค่ะ น้ำมันร้อนแล้วใส่พริกลงไปค่ะพริกกระเทียมค่ะตะไคร้ ใส่ลงไปเลยจ้า หอมๆค่ะพี่น้อง พริกกระเทียมข่าตะไคร้ผัดให้หอมๆ ไม่ได้ผัดนานแล้วค่ะผัดผักคันจองสมุนไพรเนี่ยค่ะวันนี้ก็มาผัดให้กับ FC เราได้ดูค่ะ แซ่บๆค่ะพี่น้อง ใส่หมูลงไปเลยค่ะ วันนี้ใส่หมู4 ขีดค่ะ เป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง โอ้ยหอมค่ะ หอมหอมหอม หอมมากเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะจริงๆค่ะ หอมสมุนไพรค่ะนี่ ผัดให้สุกประมาณ 90% ค่ะ ขอไปค่ะ ใส่เครื่องปรุงเลยจ้า ใส่น้ำล้างโคกก่อนค่ะ FC ค่ะ น้ำล้างครก <coughs> ขออภัยค่ะ น้ำล้างครก3 ทัพพีค่ะใส่ไปเลยจ้า น่าอร่อยมากเลยค่ะ ใส่เครื่องปรุงใส่เครื่องปรุง ขออภัยค่ะโอ้ แสดงว่าต้องอร่อยมากๆเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะครึ่งช้อนโต๊ะ ชูรส1 ช้อนชา แซ่บๆเลยเด้อค่ะพี่น้อง ต้องมีการตวงนะคะ เต้าเจี้ยว1 ช้อนโต๊ะ ใส่ไปเลยจ้าเต้าเจี้ยวอร่อย แล้วก็ซอสหอย ใส่ลงไปเลยจ้ะ ปึ๊บนี่ค่ะซอสหอย ใส่ซอสหอยลงไป ผสมคลุกเคล้ากันให้อร่อยอร่อย เผ็ด ต่อไปค่ะใส่ผักคันจองลงไปจ้า ฮึบ ผักคันจองวันนี้ก็ ใส่ก้านดอกไปนิดนึงนะคะสวยๆ โอ้ สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ผัดเลยค่ะ โอ้ น่าอร่อยมากเลยค่ะ มีก้านดอก ผักคันจองนิดนึงนะคะวันนี้ค่ะ สวยๆแซ่บๆเลิศๆเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ใช้ไฟแรงๆเลยค่ะนี่ค่ะโอ้ อร่อยอร่อยอร่อยพี่น้อง โอ้โห ก้านยาวเลยค่ะวันนี้ค่ะ หมูก็ใส่เยอะค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ผัดผักคันจองให้อ่อนนิดนึง ให้เขาสลดนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แวบ ผัดผักคันจองใส่หมูค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ เด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากัน ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ อร่อยอร่อย สุดยอดเลย FC ค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวลงไป1ช้อนโต๊ะค่ะ อร่อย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  ฮึบฮึบ นี่ค่ะ FC ค่ะ เอ้ยพี่น้องเบิ้ง ใส่ลูกโดดลงไปเลยค่ะ ฮึบนี่ค่ะ ปิดไฟเสร็จแล้วค่ะ ตักใส่ถาดเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ พี่น้องเบิ้ง ตักใส่ถาดเลยจ้า เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะ ผัดผักคันจองสมุนไพรแคบผัดผักคันจองสมุนไพรใส่หมูค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ อร่อยอร่อยสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ สูตรนะคะคำพันธุ์จะใส่เต้าเจี้ยว1ช้อนโต๊ะซอสฝาเขียว1ช้อนโต๊ะซอสหอย1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายครึ่งช้อนโต๊ะ ผงชูรส1ช้อนชาค่ะน้ำล้างโคก3ทัพพีค่ะพริกกระเทียมข่าตะไคร้โขลกหยาบๆ1ทัพพีค่ะ อร่อยอร่อยโรยหน้าด้วยกระเทียมเจียวค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยค่ะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ